안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฝึกฟังและฝึกพูดประโยคแชทสั้นๆ น่ารักน่ารักในภาษาเกาหลีกันนะคะ 많이 많이 사랑해 รักมากๆเลย 너무 좋아 ชอบมากๆเลย Good morning หวัดดีตอนเช้า 연락이 없네 ไม่เห็นติดต่อมาเลย 심심해 죽겠다 เบื่อจะตายอยู่แล้ว 정말 고마워 ขอบใจจริงๆ 잘못했어 ผิดไปแล้ว 미쳤다 บ้าไปแล้ว 좀 이따 อีกสักแป๊บนะ 신났다 ดีใจสนุก 이따 봐요 แล้วเจอกันนะ 지쳤어요 เพลียจุง 맞당 맞당 ใช่แล้ว 나이스 เยี่ยมไปเลย 읽고 싶지 마 อย่าอ่านแล้วไม่ตอบสิ 너무해 ใจร้ายเกินไปแล้วนะ 배고파 หิวจุง 보고 싶당 คิดถึงจุง 일로 와 มานี่สิ 안아줄게 จะกอดให้นะ 냉 ค่ะ 응 เออ 크크크 ฮึฮึฮึ หัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่านั่นเอง 화해할까 เราดีกันนะ 나랑 놀아줘 เล่นกับฉันหน่อยสิ 부끄부끄 เขินอะ 재미없어 ไม่หนุกเลย 꿀잼 สนุกสุดๆไปเลย โอเคค่ะคลิปนี้นะคะ โพสต์นี้เป็นภาษาแชทนะคะ ก็เหมาะสำหรับเอาไว้พิมพ์ไว้แชทนะคะ ส่งให้แฟนหรือให้เพื่อนให้อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ขอเน้นย้ำก่อนว่าคือเหมาะสำหรับพิมพ์แชทนะคะ จริงๆใช้พูดก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ก็จะเป็น feel แบบน่ารักน่ารักนะคะ สนุกสนุกไปอีก feel หนึ่ง ยังไงก็อย่าลืมเอาไปใช้ดูนะคะ ถ้าใครใช้แล้วมี feedback ยังไงหรืออะไรยังไงก็ลองมาโพสต์หรือมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ยังไงวันนี้ไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ 안녕.